ค่ากลางของข้อมูลคือตัวแทนที่เป็นค่าที่เหมาะสมของข้อมูลชุดหนึ่งค่ะ อย่างเช่น นักเรียนชั้นม สอง จำนวน สิบ คน มีน้ำหนักตัวดังนี้ อยากทราบว่าโดยทั่วไปแล้วหนักกี่กิโลกรัม ในการจะตอบคำถามข้อนี้ได้ เราจะต้องหาค่ากลาง ซึ่งเป็นตัวแทนข้อมูลมาตอบคำถามค่ะ ค่ากลางของข้อมูลจะมีอยู่หลายประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง มัธยฐาน และ สาม ฐานนิยมค่ะ วันนี้เราจะเรียนค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือจำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมด ด้วยจำนวนข้อมูล เราจะเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่าง มีเลขกำหนดมาให้ดังนี้ ให้หาค่าเฉลี่ย ก็ให้นำเลขทั้งหมดมาบวกกันนะคะ หารด้วยจำนวนข้อมูล มีทั้งหมดกี่เลข อ่ะ จะเห็นว่ามี สิบ จำนวนนะคะ ก็หารด้วย สิบ ข้างบนบวกกันได้ หกสิบ หารด้วย สิบ ก็จะได้ หก เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ข้อต่อไป เกรดเฉลี่ย ห้า เทอมเป็นดังนี้ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นำเกรดเฉลี่ยทั้ง ห้า เทอมเนี่ยมาบวกกัน เสร็จแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ ก็คือ ห้า ค่ะ ห้า จำนวน ข้างบนบวกกันจะได้ สิบสี่จุดสองห้า หารด้วย ห้า ก็จะได้คำตอบเกรดเฉลี่ย ห้า เทอมก็จะเป็น สองจุดแปดห้า นั่นเอง ทีนี้มาดูกันว่าถ้าน้ำหนักคะแนนมันไม่เท่ากันจะมีวิธีการคิดยังไง อย่างเช่น การที่คิดเกรดเฉลี่ยในแต่ละเทอมของเรานะคะ เคยสังเกตในสมุดพกไหมคะ จะเห็นว่าในแต่ละวิชาของเราเนี่ยจะมีหน่วยกิตที่มันไม่เท่ากันนะคะ อย่างข้อนี้จะคิดยังไง ก็แทนสูตรเหมือนเดิม ค่าเฉลี่ย เท่ากับ ในเมื่อน้ำหนักคะแนนไม่เท่ากัน เราจะต้องเอาไปคูณก่อนนะคะ เอา หนึ่งจุดห้า คูณกับ สี่ บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณกับ สามจุดห้า บวกด้วยหนึ่ง คูณ สองจุดห้า บวก หนึ่ง คูณ สอง บวกด้วย ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า คูณกับสอง แล้วหารด้วย จำนวนข้อมูลนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หก จำนวน อ่า เราค่อยๆคูณทีละวงเล็บนะคะ จะได้ หก บวกด้วย ห้าจุดสองห้า บวก สองจุดห้า บวก สอง บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็บวก หนึ่ง หารด้วย หก จะได้ หนึ่งจุด เอ่อ สิบเจ็ดจุดห้า หารด้วย หก คำตอบเกรดเฉลี่ยในแต่ละเทอมก็จะได้ สองจุดเก้าสอง ค่ะ